อยากเห็น09นะครับคันนี้รีวิวก็คอมเมนต์ไว้นะครับโบท โอ้ สุดเกิน โอ้โหสุดเกิน คลิปเหลือง 100% เอา <laughs> ใครอยากเห็น09นะครับคันนี้รีวิวก็คอมเมนต์ไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาจัดรีวิวให้นะครับ โอ้ไฟท้ายใหม่ ไฟท้ายใหม่เลย โบสุดโบ โอ้ สุดเกิน โอ้ไฟท้ายใหม่โอ้หล่อเกิน เตะเกียร์ครับเตะเกียร์ครับ ไปแล้วนะครับผมไปแล้ว09 เอ็ก โอ้ อย่าได้ฮะอย่าได้เดี๋ยวคันนี้ก็จะ เดี๋ยวคันนี้ก็เป็น09ดีไหม
เปลี่ยนใจอาวันมัน09ได้หรอ
มันเตะมันเกิน โอเคเราก็ หลังจากที่แบบไป meeting 2คนนะอยู่ดีพี่ก็มากัน2-3 คน มาแบบ เฮ้ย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 ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม ไม่ยกไม่ยกไม่ยกออกสื่อไม่ยกฮะ โอเคเราก็กลับบ้านกันเลยนะผม5 โมงแล้ว อะไรวะ ไปแล้วนะครับผมก็ใครอยากเห็นผมรีวิว09ก็คอมเมนต์มานะครับผม สุดยอดเลย โอ้โหสุดเกิน คลิปเหลือง 100% คลิปเหลือง 100% เอามันนะผมวันนี้คลิปนี้เอามัน เฮ้ย <laughs> มันเกิน <laughs> มันก็ตดเกินท่านผู้ชมเอ้ย มันก็ตดเกิน คลิปนี้ก็ยอมคลิปเหลืองนะครับผมเพราะว่ามันสุดเกิน คลิปนี้ แม่ครับผมขอโทษครับ <laughs> ได้อ่านคลิปไหมวะ มันเป็นแบบเราเป็นแก๊งขยะเปียกนะต้องเข้าใจนะผู้ชม ก็คือ โอเคเดี๋ยวเราก็คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับก่อนกันนะครับผมเพราะว่า ไม่มีภารกิจแล้วนะแค่มาเอาของเฉยๆแล้วก็มาแวะนิดหน่อย เอาแล้วขยะเปียกเอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> อ้าว อ้าวแต่งไม่คิดไม่ได้ โอ้ท่อโคตรพ่อเขาแม่ลั่นโอ้ลั่นเกิน ลั่นเกิน ตาม xmax ไม่ทันนะไม่อยากขี่แรงอะไรเดี๋ยวคลิปติดเหลืองจริง ไปแล้วไปแล้ว xmax โอ้โหไปแล้ว ตามไม่ทันใจเย็น ใจเย็นองค์ศูนย์คันนี้ตามไม่ทันนะครับน้องๆรอก่อน ไม่อยากขี่เร็ว ซัดก็ดันวะ โอเคเราก็ตามล่า xmax จนได้นะผมแม่งตามไม่ทัน ขี่เร็วเกิน แม่ง คลิปมันจะเหลืองน้องคลิปพี่มันจะเหลือง โอเคแล้วเรา เย็นแค่ ไฟท้ายแม่งหล่อจัดเลย แม่งกูแซวรถคนอื่นไม่แซวรถตัวเองบ้างรถตัวเองก็หล่อจัดเหมือนกันโอ้หล่อจัดเลยอ่ะ ตามไม่ทันเลยอ่ะตามไม่ทันเลย รู้จักเปล่าเฟิร์สทิ้งท้ายอ่ะ โอเคผมเดี๋ยวเรา น่าจะกลับกันเลยนะครับผม น่าจะแยกกลับกันตรงข้างหน้านะครับผม เฮ้ยลุงใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น ไฟเลี้ยวค้างลุงไฟเลี้ยวค้างอย่าว่าลุง น้องแม่งก็รีบเกิน ติดตามไม่ทันเลย ติดตามไม่ทันเลยน้องใจเย็น <coughs> ใจเย็น <coughs> ใจเย็น เจอกันเจอกันเจอกัน ก็โอเคครับผมน้องก็กลับบ้านเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เรานะครับผมก็กลับบ้านเดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้เลย ไอ้เหี้ยตื่นแล้ว